สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูฟิล์มจะมาสาธิตวิธีการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับซึ่งอุปกรณ์วันนี้ครูฟิล์มสามารถหาได้ทั่วไปในห้องของคุณครูฟิล์มนะครับซึ่งนักเรียนก็สามารถหาได้ในบ้านของนักเรียนนะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะครับครูฟิล์มมี ลูกตะกร้อนะครับลูกตะกร้อ มาดูกันนะครับว่าครูฟิล์มจะ สร้างการเคลื่อนไหวยังไงโอเคหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับครูฟิล์มจะสาธิตให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์อุปกรณ์ของเราคือตะกร้อโอเคนะครับ อ่ะต่อไปครับ ท่าต่อไป นักเรียนสามารถทำได้นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ ท่าต่อไปนะครับการใช้ดัมเบล นี่ดัมเบลของครูฟิล์มมีอยู่ที่ห้องอยู่แล้วนะครับ อ่าถ้านักเรียนไม่มีสามารถใช้ขวดน้ำที่มีน้ำนะครับใช้สองขวดก็ได้นะครับใส่น้ำให้เต็มแล้วนักเรียนสามารถใช้แทนดัมเบลได้ครับอ่ายกตัวอย่าง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าต่อไปนะครับฮูลาฮูปนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเราได้นะครับซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะมีอยู่บ้านแล้วก็ได้นะครับอ่ามาดูสาธิตนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ นี่ก็เรียกว่าการใช้อุปกรณ์นะครับการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ โอเคนะครับต่อไปนะครับเมื่อกี้ครูฟิล์มนะครับไปที่สวนมาครับครูฟิล์มไปเจอ เจอนะ เจอนี่ครับเจอมะนาวครับแบบนี้ครับเป็นอุปกรณ์ของเราได้ไหม ตอบเลยว่าเป็นได้นะครับอ่ะครูฟิล์มจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงครับโอเคเริ่มนะครับ อ่ะ แทนเป็นไงบ้างครับสำหรับการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ นี่คืออุปกรณ์ที่คุณครูฟิล์มสามารถหาได้รอบๆตัวนะครับ หาได้ภายในห้องหรือภายในบ้านนะครับอ่ะก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับไปแล้ว